สวัสดีครับกับช่องช่าง DIY นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม ให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วจะมีข้อสังเกตคือ เราสามารถสังเกตสีน้ำมันเครื่องของเราได้ด้วยนะครับ ว่ารถของเราปกติไหมหรือไม่ปกตินะครับ สีน้ำมันเครื่องก็บอกเราได้บอกอะไรเราได้บางอย่างนะครับผมก็ลองถ้าใครได้ได้ถ่ายเองนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มถ่ายกันเลยนะครับ มาดูกันว่าสีจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็นี่นะครับ สีน้ำมันเครื่องของผมนะครับ ก็เวลาเราถ่ายนะครับ ก็ต้องให้เครื่องร้อนๆอุ่นๆหน่อยนะครับนิดนึง เพราะเศษอะไรที่มันอยู่ตกใต้เครื่องมันจะได้รวมกันกับน้ำมันเครื่องนะครับ อ่า อ่า ก็ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆนะครับ น้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยของเราก็ยังสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อยู่นะครับ สามารถเอาไป ทอดไข่กินก็ได้นะครับ ทอดอาหารได้นะครับ เนี่ยใส่กระทะเรียบร้อยแล้ว <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะครับผม คงไม่มีใครทำอย่างนั้นนะครับ โอเค ระหว่างรอน้ำมันเครื่องมาไหลออกนะครับผม ผมก็ ใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้อนี้นะครับผมดูนะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ไม่มีใครจ้าง ก็ ที่ผมใช้ก็อันนี้แหละครับ ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับผม ถ้าถามผมว่าตัวไหนดีกว่ากันนะ น้ำมันเครื่องมันก็ดีทุกยี่ห้อนะครับผม แต่ มันจะมีเบอร์เราแค่ใช้ให้ถูกประเภทนะครับผม น้ำมันเครื่องก็ดีทุกยี่ห้อ แต่อยู่ที่เราเลือกใช้จะเลือกใช้ยี่ห้อไหน เลือกใช้ให้ถูกประเภทนะครับ อันนี้ก็ลองเลือกใช้นะ ผมบอกไม่ได้นะว่าตัวไหนดีกว่ากันนะ เพราะผมก็ลองใช้ไปทั่วเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น รถเกียร์เราอะจะเอาน้ำมันเครื่องออโต้มาใส่ก็ไม่ได้นะครับ คาดลื่นหมดนะครับผม มันก็เราต้องเลือกว่าควรใช้น้ำมันเครื่องแบบไหนนะครับ ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ คลิปนี้ก็แค่มาถ่ายให้ดูนะ เราจะมาให้ดูสีของน้ำมันเครื่องนะครับ โอเค น้ำมันน็อตน้ำมันเครื่องเราก็ขันตึงๆนะครับไม่ต้องขันแน่นมากนะครับผมเดี๋ยวแตกนะครับแตกง่ายแล้วขันแค่พออยู่ไม่ให้มันรั่วออกนะครับ นี่นะครับผมก็พามาดูนะครับ สีของน้ำมันเครื่องก็จะเป็นสีดำนะครับผม ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสีจังหวะก็จะดำหมดนะครับผมถ้าเป็นรถรถสองจังหวะก็จะไม่ดำอย่างนี้นะครับผม บางคันก็ใช้เป็นปีก็ยังใสอยู่นะครับของสองจังหวะนะ เพราะระบบเครื่องมันแตกต่างกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นของสี่จังหวะนะครับก็จะดำอย่างนี้นะครับผมแต่น้ำมันเครื่องที่แบบปกตินะครับผมก็จะดำออกแนวแบบ ดำใสๆนะครับ รถผมก็ไม่ได้ทำเครื่องนะครับผมก็จะออกดำแบบเนี้ยดำใสๆนะครับ เห็นไหม กับเครื่องที่มัน อาจจะมีการสึกหรอพวกประมาณแบบดูดสดนะครับ ก็จะเป็น ถ้าใช้งานแบบ ลุยๆนะครับก็จะเป็นอีกอาจจะเป็นอีกสีหนึ่งได้เลยนะครับ ก็เราจะให้มาดูนะครับว่าสีน้ำมันเครื่องที่ปกติก็จะเป็นเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็ออกเป็นแบบขุ่นๆนะครับผมถ้าแบบน้ำมันเครื่องที่แบบเครื่องยนต์เราสึกหรอแบบผิดปกติแล้ว ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็จะเหมือนแบบอย่างเงี้ยมันจะเหมือนสีกาแฟใช่ไหมครับ สีกาแฟที่ใส่แต่น้ำตาลนะครับชงก็จะออกสีแบบนี้นะครับเปรียบเทียบนะครับกับกาแฟที่ ใส่นมหรือใส่ฟอปปี้เมดนะครับ ไอสีนะแบบนั้นแหละครับมันจะเป็นสีของอลูมิเนียมนะครับ เราก็ ลองไปสังเกตดูนะครับผมถ้าใครได้ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องดูนะครับก็ มาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นสีขุ่นๆเลยออกแบบเหมือนเราใส่นมใส่ฟอปปี้เมดนะครับอันนี้ก็ปกติดีครับสีน้ำมันเครื่องสามารถบอกเหตุได้บางอย่างนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาให้ดูน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เราจะไปเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับผม ขอบคุณครับ